เคยได้ยินไหมว่าชีวิตคนเรา มีขึ้นมีลง ช่วงขึ้นเราจะมีความสุขในชีวิต ทุกอย่างสวยงาม รอบๆตัวมีแต่ความรัก พูดอะไรกับใครมันช่างน่าดู มีความเชื่อถือเหลือเกิน แต่หากลองย้อนดูอีกมุมหนึ่งของชีวิต ในจังหวะที่เราเจอมรสุมหนัก คำพูดแทบจะไม่มีความหมายกับใครๆเลย ทำอะไรก็ผิดไปหมด ทำไมรอบๆตัวเรามีแต่สีดำ ชีวิตมันแย่จนไม่อยากสู้ต่อเลย คุณมองหาใครช่วยสักคนไม่มีเลย ให้เลือกระหว่างนั่งร้องไห้รอความตายกับเลือกทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอดพ้น แม้สิ่งที่ทำมันจะดูต้อยต่ำกว่าคนอื่น อาจจะเป็นวิธีที่เห็นผลช้า อาจจะอายคนอื่น แต่เชื่อเถอะว่า ถ้าคุณได้ขึ้นจากหลุมนี้ได้ คุณแม่งโคตรเก่ง คุณแม่งโคตรสุดยอด โดยที่คุณไม่ต้องเก็บคำวิพากษ์วิจารณ์ใครมาใส่หูเลย เชื่อเถอะ ถ้าผ่านทุกปัญหาไปได้ ทุกคนก็ผ่านไปได้ เป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตโคตรล้มเหลว ล้มลุกคลุกคลาน ตัดสินใจทำอะไรทำด้วยตัวเองตลอด ทำ10อย่าง พลาด10อย่าง ชีวิตไม่ได้เริ่มจากศูนย์ เริ่มจากติดลบ ตั้งสติแล้วลุยเช็ดน้ำตาแล้วจะทำให้สายตาเห็นทางออกชัดเจนขึ้น ลุย ใครจะดูถูกช่างมัน เราอย่าดูถูกตัวเองก็พอ คุณโชคดีมากที่ได้สัมผัสรสชาติของชีวิตแบบนี้ เชื่อเถอะ คุณจะได้อะไรจากบทเรียนนี้มากมาย คุณจะได้รู้ความจริงจากคนรอบตัว เรียกได้ว่าเป็นเครื่องคัดกรองมิตรภาพที่แพงที่สุดในจักรวาล ที่คนรวยกี่พันล้านก็ไม่สามารถซื้อได้ จงกล้าเติบโต